สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ 6-12 มิถุนายน 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้ภาพรวมนะคะ เกี่ยวกับการรักตัวเองดูแลตัวเองนะคะ เป็นเรื่องของความตั้งอกตั้งใจนะคะ ใครที่ศึกษาเรียนรู้อยู่ก็เป็นช่วงที่คงแก่เรียน รักการเรียนรู้นะคะ พร้อมที่จะช่วยเหลือให้คำปรึกษาหรือแม้กระทั่ง เรื่องของความช่วยเหลือด้านกำลังต่างๆ แรงงานต่างๆ ให้กับคนรอบข้างอีกด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เรื่องของการงานก็จะเด่นกับอาชีพที่ต้องใช้ความคิดนะคะ หรือว่าความจริงจังความซีเรียสเกิดขึ้น นักคิดนักเขียนต่างๆก็โดดเด่นนะคะ เพราะฉะนั้นอาชีพพวกครูบาอาจารย์ แพทย์พยาบาล หรือท่านที่มีทักษะเฉพาะทางต่างๆ หรือการทำงานแบบฉายเดี่ยวนะคะ การที่ต้องไตร่ตรองขบคิดคนเดียว ก็ถือว่าโดดเด่นสำหรับชาวเมษนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของภาระทางสังคมเกิดขึ้นนะคะ ให้ชาวเมษได้ต้องช่วยเหลือ หลังจากเสร็จการเสร็จงานช่วยเหลือคนอื่นแล้วนะคะ ก็จะต้องหาเวลาปลีกวิเวกพักผ่อนดูแลตัวเองแบบนั้น เรื่องของการเงินนะคะ ทรงๆไม่ดีไม่แย่นะคะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่คุณจัดแจงบริหารใช้จ่ายได้ดีทีเดียว เรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะมีอาการร้อนนะคะ หรือว่านอนหลับไม่สนิท นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ อาจจะต้องดูแลสุขภาพนะคะ พักผ่อนเพิ่มเติมให้เพียงพอด้วย สุขภาพแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้ถ้าพบรักนะคะ เหมาะกับรักต่างวัย อายุอ่อนกว่าแก่กว่ากันมากๆนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วก็เช่นกัน เรื่องของอายุที่ห่างกันก็จะทำให้ความรักมีความเข้าใจนะคะ ส่วนท่านที่คบกันมานานแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นการอยู่กันแบบความรับผิดชอบนะคะ จะไม่ได้มี เรื่องความสวีทหวานมากนักนะคะ โดยรวมก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ลงตัวสำหรับชาวเมษในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ